INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ
โอเค นี่ก็จะเป็นการ test deck ใหม่ของ clan Gold Paladin นะครับผม ระหว่าง Gold Paladin สายเพลินอโดยวันนี้น้องอาร์มาเป็นแบบเป็นเป็นนายแบบวันลำมากนะครับผม มี one pack เลยทีเดียว ส่วนพี่ชินก็จะใช้ Gold Paladin สาย Spectral Duke Dragon ของเลนนั่นเองจากชุด อี บี ศูนย์ สาม งั้นเรามาเปิดตัวเริ่มเลยดีกว่า ทางว่าจะได้เห็น อ่าโอเค ก็คือสายเพลินอสาย Spectral Duke งั้น อ่ะ ไปชุบก่อนใครเริ่มก่อน อ่าหนึ่งสองชุบอ่าพี่ชินเริ่มหลังขอพี่ชินเริ่มก่อนได้ไหม
ได้
โอเคขอบคุณครับมีขออย่างนี้ด้วยหน้าด้านมากอ่ะไม่เป็นไรงั้นพี่ชินเริ่มก่อนอ่ะจั่วกันเลยแล้วกัน หนึ่ง สองสามสี่ ห้า อืมเก็บเก็บหนึ่งแล้วกันเก็บเก็บหนึ่งหรือเก็บสองดี เก็บตัวไหนดีวะ อืมเก็บหนึ่ง เก็บหนึ่ง
อืม ไม่เก็บเลย
ไม่เก็บเลยโอ้โหขึ้นดีโอเค อ่ะน้องอามตัดไหม โอเคจั่วขึ้นหนึ่งใบอ่ะงั้นพี่ชินเริ่มก่อนนะ
โอเค
โอเคเราแซงกันไปแล้วมากันเร็วแล้วงั้นก็เข้า turn จั่วหนึ่งอ่ะรอปึ๊บ โอเค ไล่หน่วยสอดแนมความมืดวอลติมอร์คือร่างเกรดหนึ่งนั่นเองเอฟเฟกต์ทำงานจะเปิดเจ็ดใบบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้าเกิดเจอร่างเกรดสองเกรดสามขึ้นมือหนึ่งใบเจอเกรดสองพอดีเลย ที่เหลือก็กลับเข้ากองเหมือนเดิม สลับสลับสลับ อ่าน้องน้ำตัดไหม
ตัด
โอเค แล้วก็ ยังไม่ผ่านนะขอลงเพิ่มนิดนึง ก็ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์ถ้าเกิดเรา ride ติดสายตัวนี้ก็จะไม่ถอย ลงเพิ่มหนึ่งใบผ่าน
ไลท์
โอเค
ตีแวน
ไม่กะเช็คมา
ดอ
โอเคบวกพลังจั่ว
จัว
หนึ่ง damage อ่ะไม่มีอะไร เข้า turn จั่วอ่าก็ขอ ride เกียร์สองที่ขึ้นมาเมื่อกี้ เอฟเฟกต์ร่างเกียร์หนึ่งทำงานถ้าร่างเกียร์สอง ride ทับมีค่าไม่หลุดสาย retire การ์ดหนึ่งใบเปิดสองใบบน แล้วเอาเข้ามาในสนาม อืม ขอ คอ อ่าตัวนี้แอดหนึ่งหมื่นนะถ้าถ้าติดสายแอดหนึ่งหมื่น เก้าพัน
ห้าพัน
โอเค หมื่นหก
ไม่กัด
หนึ่งใบเช็คบวกข้างจั่ว อ่าแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกสิบเจ็ดสองหมื่นสองตีแวน
ไม่กัด
ไม่กะงั้นหนึ่ง damage
บวกห้าพัน
อืม คิดแป๊บหนึ่งใช้เอฟเฟกต์วิเวียนดีไหม รีบไหมรีบไหม อืมอ่ะใช้หน่อยแล้วกัน โอเคผ่าน
จั่ว ไลท์
โอเค
ตีแบบ
อ่า มิส โอเค ต่อ turn จั่ว จริงๆไม่น่าใช้เนี่ยลืมไปเมื่อกี้นะเมื่อกี้เก่าว่าจะเสพคู่เผลอกาดเฉยเลย
ดีนะ
ride effect เหมือนเดิมอ่า retire หนึ่ง เปิดสองใบบนหนึ่งสอง พี จี เต็มเลย เออเอา นะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ล่างเกรดสองและล่างเกรดสามไม่ใช้ ห้ามซ้ำที่กันงั้นก็ตัวนี้ลงตัวนี้ไม่ลงแล้วกันลงหลุมไป
โอเค
อืม ได้เดี๋ยวรอ limit break ก่อนเป็น อ๋อนำนำนำการ์ดที่เหลือ เรียงไว้ใต้กล่องการ์ดโทษทีงั้นนี้เข้าใต้กล่อง
โอเค
อ่าโอเคงั้นก็ตามนี้ตัวนี้อันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ
โอเค
อ่างั้นตีเลยอ่าหมื่นเจ็ด
ไม่กัด
ตีแหวน หนึ่ง สองไม่มีเลย
บวกห้าพันฮิวหนึ่ง
อันก็อ่ะก็ต้องตีละ อ่ะหมื่นห้าตีแวน
ห้าพัน
หมื่นเจ็ดตีแวน
ไป
ผ่าน
ไลท์เอฟเฟกต์
อืม โอเค อ่ะเชิญจ้า
เอฟเฟกต์
โอเค โซบัสหนึ่งจัวหนึ่ง อืม
ตีแวนการ์ด
อืม หมื่นห้าถูกไหมอันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้ากาด กาดดีไหมวะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หมื่นห้ากาดหมื่นหนึ่งคือสองได้พูดง่ายๆอ่ะลองดู หนึ่ง สองอ่ะสองได้
โอเค
เพราะว่านี่มันเป็นสองหมื่นหนึ่งอ่ะโอเคได้
ตีแวน
อันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันต้องตีค่า
อ๋อตีค่ะ
โอเคอ่าปล่อย
ตีแวน
ไม่กา แตนแอนจัว อืมเอาลงไปตีเรื่อยๆก่อนละกัน คอ คอ หมื่นเจ็ดตีแวน
ไม่กะ
เช็คไม่มี เช็คไม่มี
บวกห้าพันแวน
โอ้ย งั้นตีข้างก็ได้หมื่นหกตีข้าง
ปล่อย
หมื่นเจ็ดตีข้าง
ปล่อย
ผ่าน
ลง ลงตีแวนการ์ด
อืม limit break แล้วสองหมื่นแล้ว ไม่กาดครับมาเลยไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
บวกข้างนี้
โอเค
ฮิวหนึ่ง
พี่ชินโดนหนึ่ง damage ก่อนนะ บวกห้าพัน van โอเค
แล้วก็เอฟเฟกต์
โอเคได้เลย
ลง
อ่ะ
เอฟเฟกต์
โอเค
จวนหนึ่ง
โอเค อ่ะอันนี้พี่ชินบวกห้าพันแล้ว
หมื่นห้าตีกันหมด
อันนี้บวกห้าพันเหมือนกัน ตีกันโม เอาไปเลย
หมื่นห้าตี ข้าง
ตีข้าง หมื่นห้านิ้วเก้าพันการไม่ไหวปล่อยครับ ผ่านมุ้ย
ผ่านครับ
ไม่ตีแวนหน่อยอ่ะจะ limit break จวนหนึ่ง ก็จะเป็นข้อเสียของสายสเปกทัลที่เขารู้แกเขาจะไม่รีบตีเราอยู่แล้วล่ะ ข้อกิกติกเดททอยเยอร์คู่นี้ตีสองหมื่น อืมแล้วก็คอ สักตัวหนึ่งดิ คอ เบอร์แมนอีกตัวแล้วกัน อ้าวหมื่นเจ็ดตีแวน
ไม่กาดครับ
เช็คอ่าปล่อยครับ ไม่มีเลย
โอเค
trigger ไปไหนหมด อ่าสองหมื่น ก็ตี van อะ
ปล่อยครับ บวกห้าพันแวน
โอ้งั้นไม่ตี van ละงั้นเดี๋ยวตี ตีข้างนี้
โอเค
ผ่าน
จัวหนึ่ง ไลท์
โอเคจ้า อ่ามันกี่ damage แล้ว ห้าแล้วโอเค
ห้า
ทางนี้ทางนี้สาม
นะสลับหน่อย อืม
ลง
โอเค
ตีแวน
ไม่กาดครับเหนื่อยแล้วตอนนี้ หนึ่ง damage อะไรก็ได้ลูกอ่าห้าพัน van โชคดี
ตี ข้าง
บอย
ตีข้าง
ไม่กันบอยหมดเลย มา สูสีสูสีเข้า turn จัว โอเค เอา ลุกหนึ่งใบลุกลงข้างนี้ดีกว่า เบอร์แมนหนึ่งตัว เอาแล้วนะ หมื่นหกตีข้างก่อน
ปล่อย
หรือตี van ดีตีข้างแล้วช่างมันตีก็ตี van หมื่นเจ็ดตี van
พีจี
เช็ค บวก van จัวเดี๋ยวมันลุกยังไงเดี๋ยวมันลุก เช็คบวก van อ่ะนี่คือไม่เข้าแล้วก็ limit break counter blast retire สาม แล้วก็ลุกใหม่เมื่อกี้บวกไปสองรอบนี่สองหมื่นหนึ่งอยู่แต่สูญเสีย twin drive เดี๋ยวตีได้เช็คแค่ใบเดียว สองหมื่นหนึ่ง ตี van
พีจี
โอ้โห เช็คไม่มีอะไร งั้นหมื่นแปดก็ตี van
หมื่นหนึ่ง
ผ่าน
ลงตีแวน
โอเค อืม พี จี เหมือนกัน
พีจี
โอ้โห พี จี อืม
ข้างนี้ฮิวหนึ่ง
โอเคดวงดีมาก
ตีแวน
หมื่นสองหมื่นสามไม่ไหวไม่การ อ่าพี่ชินสี damage อยู่ปล่อยได้ ไม่มีครับ
ตี แวน
ตี van หมื่น
ห้า
ห้างั้นการห้าพันอยู่เพราะนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เขา turn จัว คราวนี้ต้องเหนื่อยกันหน่อย คอ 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 หมื่นเจ็ด ตีข้างไหนดี ตีข้าง
ปล่อยครับ
นะตีตีแวนไม่ได้ดิคิดก่อนอันนี้มันแอดเก้าพันอ๋อนี่มันหมื่นห้ามันปล่อยได้ข้างนี้ตีหนักกว่าข้างนี้หมื่นแปด แต่เราก็ต้องการเหมือนกัน เอาไงดี บนมือ ผมไหวเทิร์นหนึ่งตีข้าง
ปล่อยครับ
อ่าฝั่งนี้มี rear guard มากกว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ติดสองหมื่นหนึ่งตี van
พีจี
เช็คบวก van heal หนึ่ง second check ไม่มี limit break retire หมื่นหกตี van แต่ทับแต่ได้เดียว
ปล่อยครับ
อ๋อน้องอาร์มสี่ damage นี่หว่า อันนี้ไม่มี cri อะไร ได้ trigger check ไม่มี
บวกห้าพันแวนจั่วหนึ่ง
โอ้โห น้องอาร์มมือดีมากหมื่นแปดตีข้างครับ
หมื่นหนึ่ง
ผ่าน
รีไทาย
โอเค
ก็ตีแวนบาทหนึ่ง
อืม พี จี ทิ้งไหนดี ไม่อยากทิ้งสักใบ อ่ะ พี จี อือหือ
ข้าง
โอเค
ตีแวน
กาหมื่นห้า
โอเค
เข้า turn จัวนี่ชิน limit break ไม่ได้แล้ว counter blast หมด ใช้ไปเกลี้ยงแล้ว ลง turn นี้บุกธรรมดา อ่ะหมื่นแปดตี van
สองได้โอ้
เช็ค trigger แป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าแปดเก้าโอ้ย trigger นิดเดียวเอง มืออ้ามเหลือ
เหลือห้า
เหลือห้าใบอืมหมื่นหมื่นห้าสี่อ่ะขำๆบวก van เลย
โอเคอ่าโอ้
บวก van โอเค เรียบร้อย อ่า งั้นนี่ก็จะเป็นการเล่นขำๆของพี่นอเทวดาดุขอบคุณมากครับ